สวัสดีแฟนคลับชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่าน วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรือใบสีฟ้ามาบอกกัน มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ลีดส์ล็อกเป้า แทรฟฟอร์ดเป้าหมายเสริมแกร่งซัมเมอร์นี้ เจมส์ แทรฟฟอร์ด ผู้รักษาประตูของ Manchester City กลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของลีดส์ยูไนเต็ดสำหรับตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้ โดยรายงานระบุว่าดานิเอล ฟาเคเริ่มหมดความอดทนกับฟอร์มของลูคัส แพรรี่ หลังนายด่านรายนี้หลุดจากตำแหน่งตัวจริง และทำให้สโมสรต้องมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างจริงจัง ตามรายงานของทีมทอล์กนะครับ มาต่อกันกับข่าวถัดไปครับ คำร้อง Pep ไม่เป็นผล เกฮีอดช่วยเรือนัดชิงคาราบาวครับ สมาคมฟุตบอลอังกฤษ EFL ยืนยันชัดเจนว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงกฎการแข่งขัน เพื่อเปิดทางให้มาร์คเกฮีลงสนามให้กับ Manchester City ในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับ พบกับอาร์เซนอล โดยกฎของรายการระบุไว้อย่างชัดเจนว่า นักเตะที่ย้ายทีมหลังจบเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกจะไม่มีสิทธิ์ลงเล่นในส่วนที่เหลือของทัวร์นาเมนต์ แม้จะเป็นผู้เล่นที่ขึ้นทะเบียนกับสโมสรเรียบร้อยแล้วก็ตาม นั่นหมายความว่าคำร้องของเป็ปกวาดิโอลาที่พยายามผลักดันให้มีการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษไม่เป็นผล และเกฮีจะพลาดการลงเล่นเกมชิงดำที่เวมบลีย์อย่างน่าเสียดาย สำหรับคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ ManCity ปะทะอาร์เซนอลที่สนามเวมบลีย์
จะแข่งขันกันในวันที่ 22 มีนาคมนี้
ตามรายงานของ The Times นะครับ ข่าวต่อไปครับ ทีมเวิร์คคือจุดเปลี่ยนให้เรือเล่นไหลลื่น ทิจานี่ไรเดอร์สอธิบายถึงเหตุผลที่ทำให้ Manchester City เล่นได้อย่างไหลลื่นและเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ในเกมเอาชนะนิวคาสเซิล โดยย้ำชัดว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ตัวบุคคล แต่เป็นผลจากการทำงานของทั้งทีม ผมไม่คิดว่ามันเป็นเพราะแค่โอมา มามุช หรืออังตวน
เซเมนโย
หรือเพราะเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่ได้ลงเล่น มันเป็นเรื่องของพื้นที่ที่พวกเขามอบให้เรา และเราก็ใช้มันได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะผมกับฟิลที่สามารถขยับเข้าไปเล่นระหว่างลายได้ เรามีพื้นที่ให้พาบอลขึ้นหน้าได้มากที่สุด และผมคิดว่านี่คือฟอร์มการเล่นของทั้งทีม มากกว่าแค่ใครคนใดคนหนึ่ง มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วนะครับ สล็อตชี้ขอใช้เกมเจอเรือวัดมาตรฐานหงส์อยู่ระดับไหน อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมบิ๊กแมตช์ในการเปิดบ้านพบกับ Manchester City วันอาทิตย์นี้ โดยยอมรับว่านี่คืออีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญ ในการวัดระดับและพัฒนาการของทีมในช่วงโค้งสำคัญของฤดูกาล
กุนซือชาวดัตช์
ยังย้ำถึงความสำคัญของผลการแข่งขันในช่วงปลายฤดูกาล พร้อมยกย่องคุณภาพของทีมเรือใบสีฟ้า เรารู้ดีว่าผลการแข่งขันมีความสำคัญแค่ไหน นี่คือการเริ่มเข้าสู่ช่วงท้ายของฤดูกาล และผลลัพธ์มันมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ Manchester City เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมาก พวกเขาเอาชนะนิวคาสเซิลได้ แม้จะไม่ใช่ทีมชุดตัวจริงทั้งหมด ซึ่งมันบอกคุณได้ดีว่าจากเกมที่เราเคยเจอกับพวกเขาซิตี้ยังคงเป็นพลังที่แข็งแกร่ง และจะเป็นแบบนั้นเสมอ ข่าวที่นำมาบอกในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดแชร์ แสดงความคิดเห็น และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ขอบคุณครับ